วันนี้ วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาหารวันนี้ เมนูเช้า ข้าวต้มปลา เมนูเพลต้มเล้งแซ่บ ลาบไก่ ไก่ทอด ขออนุโมทนากับกัลยาณมิตรกฤษดา ธนัทเมธินี ที่ได้ร่วมถวายขนมเบเกอรี่หลากหลายจำนวน สองพันแปดร้อย ชิ้น เป็นเวลา สาม วัน เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิด รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ